QR Code ฟรีไม่มีโฆษณานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เข้ามาที่อากูเนาะแล้วก็พิมพ์ว่าสร้าง QR Code ไม่มีโฆษณา มันก็จะขึ้นมามากมายเลยนะฮะ ที่นิยมใช้ก็เป็นพวก QR Code Generator เนาะมี QR อะไรพวกนี้คือมันฟรีครับ แต่ว่าฟรีแบบไม่สุดก็คือมันจะมีวันหมดอายุเนาะบางครั้งก็จำกัดจำนวนครั้งนะครับ สแกนได้ประมาณ 7 ครั้ง 20 ครั้งอะไรเงี้ยหมดอายุแล้วนะฮะ หรือที่แบบฟรีจริงๆก็มีครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึงก็คือ Canva นะฮะ เข้าไปสมัครอะไรแบบยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ ต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะครับ หรือเป็นตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีฟรีเหมือนกันครับ แต่มีโฆษณาขึ้นเต็มไปหมดนะฮะ โอเคครับ เรามาดูตัวที่มันสร้าง QR Code ได้แบบไม่มีโฆษณาจริง ๆ นะครับ ให้คุณเข้ามาที่ scanjay นะครับ ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลย สมัครฟรีนะครับ ล็อกอินมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวอย่างนะครับ เราต้องการจะเป็น QR Code ที่เป็นโพสต์คำพูดกวนๆ เอาไปสกรีนเสื้อก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองทำดูนะว่าจะโพสต์ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาจะเป็นข้อความพื้นหลังหน่อยแล้วกันนะจะเป็นนี้นะครับ QR Code ฟรีมีอยู่จริงนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะฮะ กดคำว่าโพสต์ลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะฮะ เราสามารถมาดูมากดตรงรูป QR Code ตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลยนี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น QR Code เราสามารถสแกนได้นะครับ หลังจากสแกนแล้วครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ทันทีนะครับ QR Code ฟรีมีอยู่จริงเป็น QR Code ที่เป็นข้อความได้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้หลายแบบนะครับ เป็นถ้าใครอยากใช้นะครับ ฟรีไม่มีโฆษณาจริงๆก็เข้ามาที่ scanjay นะครับ ตามนี้ได้หรือสแกน QR ตามนี้ได้เลยครับ